สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มานะครับ รีวิวกันต่อนะครับ เกี่ยวกับ บอร์ดรุ่น ทวินเทอร์โบ ตัวนี้นะครับ ก็ อย่างที่ลงคลิปไปนะครับ ก็คือเกริ่นไปนะครับ เรื่องไดร์ตัวนี้นะครับ ก็ วิธีการตัดแผ่นขนานนะครับ แล้วก็ จุดดีจุดเด่นนะครับ ของ บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกถึงวิธีการโยงสายนะครับ ให้ดูว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ จะได้ทำตามถูกนะครับ อย่างที่บอกว่าโมดูลตัวนี้นะครับ เป็นโมดูล สิบสอง คู่นะครับ ก็จะแบ่งเป็น B ทับหนึ่งกับ B ทับสองนะครับ B ทับหนึ่งจะแบ่งหกคู่ B ทับสองก็จะแบ่งอีกหกคู่นะครับ ตามที่ ได้คุยกันไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าบอร์ดรุ่นนี้มันมีจุดต่อแบบนี้ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ มาทำให้ดูเลยนะครับ เรามาไล่กันเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะครับ สายนะครับ ขา B เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองชุดเนี่ย นะครับหกคู่ตรงเนี้ยนะครับ B ทับสองเห็นไหมครับ B ฝั่งลบ B ฝั่งบวก ฝั่งนี้ก็จะเป็น B ทับหนึ่งฝั่งบวกกับฝั่งลบ ตามขั้วเลยเห็นไหมครับ อี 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 มีเส้นเดียวไม่ต้องตัด นะครับ ไม่ต้องตัดลายนะครับ ที่เหลือก็คือเป็นไฟลบกับเป็นไฟบวก ของฝั่ง ห้าสองศูนย์ศูนย์ กับ หนึ่งเก้าสี่สาม นะฮะ โอเค เมื่อ เราเตรียมสายนะครับ เตรียมอุปกรณ์แบบนี้เรียบร้อยแล้ว เวลาเราประกบบอร์ดเนี่ยนะครับ เวลาเราประกบบอร์ดปุ๊บ นะฮะ เดี๋ยวจะต้องใส่แผ่นรองนะ ไอตัวตัวรองปริ้นนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ ผมผม guideline ให้ดูก่อน เนี่ยเห็นไหมครับ พอประกบบอร์ดปุ๊บเนี่ย สายที่เตรียมไว้เนี่ยมันก็จะพอดีเลย นะครับ ไม่ได้หมายไม่ไม่ได้หมายถึงความยาวพอดีนะ หมายถึงว่าสายมันก็จะครบทุกเส้นนะฮะ ตามบอร์ดพอดีเลย ตรงนี้เดี๋ยวมันสั้นยาวยังไง เดี๋ยวเราก็ตัดเพิ่มได้นะ โอเค เรามาเริ่มต้นตั้งแต่ทีแรกเลย V ลบเห็นไหม V ลบก็คือไฟลบ นี่ ก็คือไฟจากขา C เนี่ย มาเข้าที่ V ลบ V บวกเนี่ยก็คือ สายสีแดงนี่ นะครับ เข้าเรียบร้อยนี่เข้าสายสีแดงนะครับ แล้วก็จะมี B ทับหนึ่งลบเห็นไหม B ทับสองอ่า B สองลบเห็นไหมฮะ เนี่ย ฉะนั้นเนี่ย B B หนึ่งมันอยู่ตรงนี้เนี่ยที่เรา mark ไว้ตั้งแต่ทีแรกเนี่ย ก็คือเราจะเอา B หนึ่งไว้ตรงนี้หกคู่ แล้วก็อีกหกคู่ด้านบนนั้นก็คือจะเป็น B สองฝั่งลบเห็นไหมเราก็ต่อ ตัวนี้เป็น B หนึ่งเราก็เข้านี่ B สองฝั่งลบเราก็เข้านี่ อี อี ไม่ต้องตัดมีเส้นเดียวเข้านี่ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน บี หนึ่งบวกเข้านี่ บี สองฝั่งบวกก็เข้านี่เนี่ยจบละนะฮะมันเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ไฟลบไฟบวก บี หนึ่งฝั่งลบ บี สองฝั่งลบ อี อี นี่ บี หนึ่งฝั่งบวก บี หนึ่งฝั่งลบ เนี่ยจบแล้วนะครับ นี่ก็เสร็จสำเร็จรูปเรียบร้อยเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้คือ อ่าการโยงสายเข้ากระบอร์ดนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็จะ มาบอกถึงวิธีการ ปรับ ไอ้เนี่ย เกือกม้าในบอร์ดเนี่ยจะมาบอกถึงว่า มันทำอะไรได้บ้างมันปรับอะไรได้บ้าง ปรับผิดปรับถูกเป็นยังไงนะครับ ปรับไม่ดี พังนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมารีวิวกันส่วนคลิปนี้เนี่ยก็มาเป็นตัว guideline เพิ่มเติมนะครับให้กับ คนที่ ยังไม่เข้าใจนะครับ อย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยบอกแค่หน สองหน ก็เข้าใจแล้วก็คือเห็นภาพนึกภาพออกแล้วก็ไปทำได้เลยแต่บางคนเนี่ยนะครับลูกลูกค้าบางท่านเนี่ยนะครับก็คือ ต้องอย่างนี้จริงๆนะครับ ลูกค้าบางคนบอกว่าพี่หัดทำไมชอบทำคลิปซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา ก็คือผมก็ต้องเผื่อคนอื่นด้วยสำหรับคนที่ ยังไม่เข้าใจจริงๆอ่ะเนี่ยต้องทำให้ดูถึงขนาดเนี้ยเออต่อตามถึงจะทำได้เนี่ย ก็คือมันต้องอย่างนี้จริงๆนะครับถึงที่บอกว่านี่แหละคือคือตัวตนผมนะครับก็คือบางทีมัน วนมั่งอะไรมั่งซ้ำมั่งอะไรมั่งเงี้ย ก็คือเพื่อส่วนรวมนะครับก็คือ สำหรับใครที่ ไม่ได้จริงๆนะครับเนี่ย นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเวลาผมเทรนหลังไมค์อ่ะผมยิ่งกว่านี้เยอะนะครับ คือ บางคนเนี่ยเรียนต้องการจะเรียนแบบผมเนี่ย เนี่ยมันทำไม่ได้เหมือนผมเนี่ย เพราะอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเนี่ยลูกค้า บอกปัญหามาแค่เล็กน้อย แต่มันเป็นเรื่องใหญ่นะ แต่คือลูกค้าบอกว่าพี่มันเป็นเนี่ยมันเป็นแค่นี้แค่นี้ คือผมไม่เห็นอะไรเลยผมต้องนั่งหลับตาแล้วเข้าไปอยู่ในจุดนั้นให้ได้อะเพื่อแก้ปัญหาลูกค้า นะครับ เนี่ย นะครับ มันคือตัวตนของผมนะ ก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ guideline ให้กับ ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็ว่ากันใหม่นะครับ สวัสดีครับ